ได้มีการเปิดเผยจากเพจลาวมองไทยนะคะ บอกว่าตอนนี้ท่านเจ้าเหวยได้มาเขียนเอาไว้เป็นภาษาลาวติดกำแพงที่ล้อมที่ดิน บอกว่าที่ดินที่ได้มาจากการสัมปทานจากรัฐบาลลาว ให้ข้าพเจ้ายืมพื้นแผ่นดิน ข้าพเจ้าจะคืนแผ่นดินให้คนลาว เป็นหนึ่งตัวเมืองใหม่ที่ทันสมัยโดยมีคนลาวบางคนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่แขวงหัวพันทุ่งไหหิน ตอนนี้มีคนจีนมาสำรวจแล้ว ที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งมรดกโลกพันปีของคนลาว ไม่รู้ว่าในอนาคตจะตกเป็นของคนจีนหรือเปล่าโดยตั้งแต่มีประเด็นเรื่องเงินบาทกับเงินกีบ ก็มีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้ที่ลาวกำลังจะเบนเข็มไปใช้เงินหยวนบ้าง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้รัฐลาวบางส่วนก็สนับสนุนให้ใช้เงินหยวนในลาว บางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าตอนนี้ใครใช้สกุลเงินตราต่างประเทศก็จะปรับเรทเอง เพราะว่าจะได้เป็นการสร้างเสถียรภาพให้กับเงินกีบ แล้วก็ลดปัญหาอัตราเงินเฟ้อซึ่งตอนนี้ก็ได้มีกระทู้ไวรัลนะคะ ในเพจดังเพจหนึ่ง เขาบอกว่าก็แค่แลกเงินบาทเป็นเงินกีบ จะลำบากตรงไหน ใช่ว่าใช้เงินบาทไปแลกเงินกีบในลาวแล้ว เขาจะไม่รับก็ว่าไปอย่าง เที่ยวลาวตั้งแต่บาทละสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้บาทละเจ็ดร้อยกว่า สำหรับผมยังหาเหตุผลไม่ได้เลย ที่จะไม่ไปเที่ยวลาว โดยกระทู้นี้นะมีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ มีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากมายบางคนก็บอกว่าเคยไปเที่ยวลาวค่ะ แล้วก็เคยโดนโกง ไม่มีพี่น้องคนลาวเนี่ยมาช่วยเลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีใครออกหน้ามาช่วยเหลือเลย ลองดูในสื่อโซเชียลสิ ตอนนี้ก็มีหลายๆคนออกมาเปิดเผยแล้วนะ ว่าไปเที่ยวลาวแล้วต้องเจออะไรบ้าง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยเฉพาะค่าสินค้านี่แหละ ตอนนี้พอรู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ขึ้นราคาไม่ได้ขายราคาเดียวกับคนท้องถิ่น บางคอมเมนต์บอกว่าเพิ่งไปหลวงพระบางกลับมา อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ กีบต่อหนึ่งบาท ควรจะแลกเป็นเงินกีบดีกว่าจะได้ไม่ขาดทุน ขึ้นรถเมล์เก็บ สามสิบพัน กีบ หรือเป็นเงินไทยก็ สามสิบ บาท ลองเลือกดู คนลาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็อัธยาศัยดี ไม่ได้เอาเปรียบนักท่องเที่ยว บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าถ้าเกิดจะรณรงค์ให้ใช้เงินกีบจริงๆ ก็ต้องเริ่มจากผู้ประกอบการฝั่งลาว เพราะว่าตอนนี้เคยไปสอบถามราคาไม่ว่าจะเป็นพวกทัวร์พวกไกด์ พอเห็นคนไทยก็พิมพ์ราคาเป็นเงินบาทมาให้ ไม่เห็นจะมีใครบอกว่าเก็บเป็นเงินกีบเลย แถมยังมีบัญชีในประเทศไทยพร้อมให้สามารถโอนเงินได้เลยอีกต่างหากบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเพิ่งไปหลวงพระบาง คนขับรถให้แวะที่ร้านแลกเงิน บอกให้แลกกับเขาเลย ให้ราคาดีกว่าร้านรับแลก ก็เลยให้ไป สามพัน บาท เขาบอกว่าสรุปเนี่ยแลกมา หนึ่ง บาท ก็คือ แปดร้อย กีบไปแล้วตอนนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวเนี่ยแนะนำเลยต้องมีคนรู้จักที่อยู่ในลาว ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างไปท่าแขกผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่ผู้คนก็น่ารักดี แต่ถ้าเกิดไปคนเดียวไม่มีใครรู้จักเลย รับรองเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาจะต้องขูดแน่ๆ จริงๆโดยรวมเนี่ยธรรมชาติชอบนะ แต่ว่าโชคดีที่รู้จักคนในพื้นที่ เวลาไปเที่ยวก็เลยสบายใจ จริงๆเนี่ยก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไปเที่ยวลาวไม่ได้ลำบากอะไรเลย สามารถแลกเป็นเงินกีบแล้วก็ไปเที่ยวได้ แต่ปัญหาก็คือตอนแลกคืนกลับเป็นเงินไทยบาทเนี่ยลำบากมากๆ ส่วนใหญ่ไม่มีใครรับแลกคืนเลย ไปเที่ยวลาวก็เลยแลกเงินกีบไปนิดเดียวพอ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ไม่หมดแล้วก็บางทีก็ต้องทิ้งเงินตรงนั้นไปเลย โดยปีนี้นะคะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวลาวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการพัฒนาต่างๆในลาวไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่ง ถนนเอ่ยรถไฟเอ่ยห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆต่างๆ ก็ล้วนแต่เป็นการร่วมทุนของนายทุนต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนายทุนจากไทยแล้วก็นายทุนจากจีนนั่นเอง โดยได้มีการวิเคราะห์นะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเงินทุนจากนายทุนจีน โดยเฉพาะเจ้าเว่ยที่ก่อนหน้านี้ได้มีการซุ่มสร้างสนามบินสากลบ่อแก้ว ที่ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ โดยมีการตั้งงบประมาณในการก่อสร้างเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่หลังจากเปิดใช้บริการก็เหมือนว่าสนามบินแห่งนี้ไม่ค่อยมีคนไปใช้บริการเท่าไหร่แต่ว่ามีรายงานข่าวจากกรมการบินพลเรือนว่าสปป.ลาวนั้นได้รับการทักท้วงจากต่างประเทศเกี่ยวกับสนามบินสากลบ่อแก้วที่ยังไม่มีความพร้อมสำหรับเครื่องบินระหว่างประเทศ ซึ่งถึงแม้สนามบินนานาชาติบ่อแก้วจะมีการเปิดใช้สนามบินอย่างเป็นทางการแล้ว ความเป็นจริงสนามบินแห่งนี้ได้ใช้เงินลงทุน สองร้อยยี่สิบห้าจุดสามหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งงบการลงทุนเอาไว้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น โดยที่สนามบินนี้มีอายุสัมปทานถึง ห้าสิบ ปี แล้วก็สามารถต่อได้อีกตามการตกลงของรัฐบาล ซึ่งจริงๆแล้วสนามบินนานาชาติบ่อแก้วเป็นสนามบินที่กลุ่มบริษัทดอกงิ้วคำวางแผนว่าจะใช้สนามบินนี้ใช้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ต้องการจะเดินทางมาเสี่ยงโชคที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งที่ผ่านมานั้นมีการเดินทางระหว่างสนามบินในสปป.ลาว ก็คือมีเครื่องบินจากสนามบินนานาชาติวัดไตมาลงที่สนามบินนานาชาติบ่อแก้ว ซึ่งที่ผ่านมานั้นเป็นเที่ยวบินพิเศษของกองทัพอากาศลาวเอง รวมถึงมีเครื่องบินของสายการบินลาวสกายเวย์ มีเครื่องบินจากสายการบินของล้านช้าง และเครื่องบินของสายการบินลาว ซึ่งที่จริงแล้วมีชาวต่างชาติเนี่ยได้เดินทางไปใช้บริการที่สนามบินนานาชาติบ่อแก้วพอสมควรเลยนะคะ เรามาดูกันมีรีวิวจากชาวเกาหลี ชื่อว่าแดจุงคิม เขาบอกว่าสนามบินที่เนี่ยใหม่จริงๆ ความสะอาดนั้นก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดเลย เวลาจะเดินเข้าสนามบินจะต้องเดินจากด้านนอกพอฝนตกก็เลยต้องกางร่มเดิน อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่ามาจากเกาหลี เขาบอกว่าสนามบินเนี้ยเป็นสนามบินที่เงียบสงบ แต่ว่าแปลกใจจังเลย อยู่ดีๆ ก็ถูกบังคับว่าห้ามเข้า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เป็นชาวอังกฤษค่ะ เขาบอกว่าเป็นสนามบินที่ไร้ประโยชน์จริงๆ คาดหวังว่าจะให้คนเนี่ยข้ามพรมแดนจากเชียงราย หรือว่าเมียนมาแต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนกับสนามบินนี้จะอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรเบาบางมากๆ ไม่รู้ว่าจะสร้างมาเพื่ออะไร อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าร็อกกี้ บอกว่าเป็นชาวอังกฤษ เขาบอกว่าอย่าคิดว่าสนามบินแห่งนี้จะมีเที่ยวบินไปทุกที่ มีแต่เพียงจีนแล้วก็เวียงจันทร์เท่านั้น ฉันรู้สึกว่าถ้าจะขึ้นสนามบินที่นี่น่าจะไปใช้บริการที่กรุงเทพมากกว่า อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เป็นชาวเวียดนามบอกว่าน่าเสียดาย ฉันอยากจะไปเที่ยวที่นั่นนะ แต่ว่าไม่มีเที่ยวบินกลับฮานอยเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เป็นรีวิวจากชาวอังกฤษ เขาบอกว่าสนามบินที่เนี่ยดูภายนอกสวยงามดีนะ เป็นสนามบินใหม่ แต่ว่าฉันไม่เข้าใจเลย สำหรับบุคคลภายนอกไม่อนุญาตให้เข้าไปในบริเวณสนามบิน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นสนามบินที่สร้างขึ้นใหม่มีเที่ยวบินหลักๆก็คือไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ในสปป.ลาว แล้วก็เดินทางไปยังคุนหมิงประเทศจีน และสามารถเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยได้ โดยมีบทวิเคราะห์นะคะว่าที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยการก่อสร้างสนามบินนานาชาติบ่อแก้วเป็นความหวังของรัฐบาลลาวที่จะมีการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวที่เป็นกอบเป็นกำ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยวางเป้าหมายเอาไว้ให้เป็นแหล่งศูนย์รวมทางการค้าและการท่องเที่ยว เพราะว่าในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำมีการสร้างสถานบันเทิงขนาดใหญ่แบบครบวงจร และนอกจากนี้ยังวางเป้าหมายเป็นจุดสำคัญในการพักผ่อนชีวิตเป็นเมืองแห่งใหม่สร้างให้เป็นศูนย์กลางทางด้านธุรกิจของภูมิภาคสามเหลี่ยมทองคำ แต่ว่าปัจจุบันถึงแม้ว่าสนามบินจะเปิดให้บริการแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความเชื่อมโยงทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าการค้าที่สำคัญแต่อย่างใด โดยเฉพาะส่วนใหญ่คนลาวก็มองว่าปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าลาวจะพยายามโปรโมทการท่องเที่ยว แต่ความเจริญทางด้านเศรษฐกิจในสปป.ลาวกลับถดถอยลงอย่างไม่น่าเชื่อ